พี่แอมน้องโกซ่อมรถก่อนนะบางบานน้องโกเอาไปขึ้นดอยรถกระบะฉีกเลย
โอเคครับ รถกระบะฉีกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ว้าวรถไถคันนี้สวยจังเลยน้องโก๊ะดูสิครับสวยมากเลย นี่ดูสิสวยมากเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาก็เดี๋ยวให้พ่อใส่รูปภาพให้ไงอ๋อ
Okay.
เรามาทำรถไถกันดีไหมครับ
ดีครับแต่ต้องหาอุปกรณ์มาทำก่อนนะครับติดเครื่องรถก่อนนะครับ
โอเค
ไปกันเลย
กันเลย เอาอะไรก่อนดีนะ
เอา
อันนี้ดีกว่าไปเอาผ่านไปด้วย เอาไปเยอะๆนะครับ อืมอันนี้ก็น่าจะได้นะ
Okay.
โอเคน่าจะครบแล้วไปกัน
โอเค
อ้อ เทน้ำก่อนนะ นิดนิดนึงยัง ไปไม่ได้โอเค
โอ้โหได้อะไรมาเยอะจังเลย
อะไรมาเยอะเลย
พี่แอมมาลงมือกันเลย
โอเคครับ โอ้หน้ายังไม่เหมือนช่างเลยเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนนะ หันหน้ามาหน่อย ความเหมือนช่าง โอเค
พี่แอมเอาเครื่องมือมา
เอาไปเลยค้อน
เอาประแจมาด้วย
โอเคครับ ไป
เอา เอาไม้บรรทัดมาด้วย
เอาวัดเลย วัดกี่เซน ดูเป็นไหมครับเป็นช่าง
Ooh.
อ่า โอเคก็
Okay.
ไปว่างสตี้ก่อน
ดี ไม่แล้ว
Okay.
วู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ช่างเชื่อมได้ยังไงเนี่ยปลั๊กก็ไม่ได้เสียบ
มันคือที่เชื่อมบลูทูธ
ตู้เชื่อมบลูทูธที่ไหนล่ะมันคือไฟเย็นต่างหาก
เรามาทำสีกันเลย เขย่าให้หน่อย
โอเค
เดี๋ยวเป่าสีให้แห้งก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวลุงหนวดเดี๋ยวเป่าเอง
ขอเป่าเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปากนะ เหมือนหายไปไหน
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงหนวดไปก่อนนะเด็กๆ
อ่าน้องปิ๊กกลับมาแล้วน้องกด มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะทุกคน เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นผานไถนะคะมีใบมีดสีเหลืองนะคะแล้วก็ ตัดกับสีน้ำเงินนะคะ ผานไถก็จะยกขึ้นยกลงได้อย่างนี้เลย ดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างก็จะมี ล้อล้อกระทะนะคะเป็นสีขาวดุมสีแดงนะคะ แล้วก็มี แบตเตอรี่ สาม เค มีเครื่องยนต์สีแดงนะคะตัดกับสีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงิน แล้วก็มีท่อท่อทำมาจากสแตนเลสนะคะ ดูด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นผานไถนะคะเป็นผานสามจะมีด้านล่างนะคะเอาไว้ต่อพ่วงนะคะเป็นต่อเทรลเลอร์นะคะไว้ดึง รถนะต่อโซ่ดึงรถ
Okay.
ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกันเลยมีเครื่องเป็นเครื่องยนต์ มีสติกเกอร์ฟอร์ดแล้วก็มี ตัดกับสีอ่าสีน้ำเงิน รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้นะคะสวยแล้วก็น่าเล่นมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเล่นทรายกันนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
กดติดตามกดไล ค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย